นี่ค่ะ คางแซลม่อนต้มซีอิ๊วนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เอามาลวกในนี้นะคะ คางปลาแซลมอนของเรานะคะ เพื่อไม่ให้คางปลาเรามีกลิ่นคาวเวลาเอาไปต้มค่ะ พักนี่นะคะ คางแซลมอนของเราไว้ในกระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำที่น้ำร้อนที่เราลวกไว้นะคะ และเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงของปลาต้มซีอิ๊วนะคะ ก็จะมีอันนี้ ปลาโอแห้ง ที่สำหรับทำน้ำซุปนะคะ ขิง กระเทียม ต้นหอม ใครจะใช้ต้นหอมญี่ปุ่นต้นใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้า เราจะหั่นเป็นชิ้น ประมาณนี้ แครอทจ้า อันนี้ก็คือ น้ำปรุงนะคะ ในนี้จะใส่นะคะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา โชยุสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำค่ะ หลังจากเราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่นี่ค่ะ ผง ผงปลาลงไปนะคะ รอให้ ผงปลาเข้ากับน้ำเดือดสักครู่หนึ่ง พอน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เหมือนผงปลาละลายแล้วเราก็จะใส่ขิง ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ตามด้วยต้นหอม เอาส่วนที่เป็นโคนต้นลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำหวานนะคะ รอให้เอ่อเครื่องสมุนไพรอันเนี้ยมัน เซ็ตตัวดีสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันน้ำหวานของมันออกมาก่อนนะคะ พอเราต้มจนได้กลิ่นหอมของขิงกับกระเทียมต้นหอมที่เราใส่ไปแล้วนะคะ ก็ ใส่ชิ้นปลา ที่เราลวกไว้ลงไปค่ะ ใส่ชิ้นปลาลงไปแล้วนะคะ ก็รอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมผัก หัวไชเท้านะคะ แครอทค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้ผัก กับปลาเปื่อยได้ที่ หลังจากเราเคี่ยวได้ที่แล้วก็ชิมรสได้ชอบแล้วนะคะ ก็ใส่ ต้นหอมนะคะ ส่วนที่เป็นใบที่เราเหลือไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานได้แล้วค่ะ